สวัสดีครับผม เอาวันนี้ก็เปิดได้วันหนึ่งปิดไปอีกวันหนึ่ง <laughs> อย่าลืมอย่าลืม เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนที่เราคาดการณ์กันไว้แล้วว่า พอเปิดเซิร์ฟแล้วก็ปล่อยให้คนเข้ามาทั้งโลกอย่างนี้ โลกของ PlantVsUndead จะอยู่ได้หรือเปล่า สรุปก็คืออยู่ไม่ค่อยจะได้นะครับ มันเป็นอย่างนี้อยู่นานแล้วนะทุกคนอ่ะทำใจดีๆกันไว้ พยายามดมกาวกันดีๆ ย้ำก่อนว่าคลิปนี้ไม่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการวิเคราะห์แล้วก็พูดถึงเกม PlantVsUndead ที่ได้ปิดเซฟไปวันนี้นั่นเองนะครับเขาปิดอะไร ปิดทำไม ปิดเพื่ออะไร อ่ะ ใครยังไม่รู้ก็เขาพูดมาอย่างนี้ แล้วก็ประกาศมาอย่างนั้นว่าเขาโดนแฮ็กโดนมิ้นเอาตัวพืชต้นไม้ NFT อ่ะไปขายในตลาดแล้วก็ราคาก็ถูกๆเลยครับผม ตอนนี้ก็ทำให้ตลาด NFT นะวุ่นวาย มีต้นไม้ที่จากที่เราเห็นอยู่เมื่อวานนะประมาณร้อยกว่าๆนะครับ pvu ลดลงเหลือ เจ็ดสิบ pvu นะผมก็ให้เราติดตามในช่องของขอใช้อ้างอิงจากช่อง YouTube ในกลุ่ม Facebook นะครับผม อ่า เดี๋ยวขอเข้า Facebook แป๊บหนึ่งครับผม ไม่ได้เข้าเลย เพียงแต่เห็นข่าวมา ก็ขออนุญาตเข้า PlantVsUndead เอาเอากลุ่มที่คนเยอะที่สุดนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตอนนี้นะครับ มี อันนี้ขอขอบคุณกลุ่ม PlantVsUndead Community Thailand นะครับ ขออนุญาตใช้ข้อมูลจากกลุ่มนี้นะ ที่ไปอ่านข่าววันนี้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ อันนี้ไม่เอา อันนี้เว็บไหน อันนี้ห้าหมื่นออฟกาที่ไหนไม่รู้ เอาที่ประเทศไทยนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันของคนไทย ผมก็เป็นสมาชิกเป็นผีสิงอยู่ในนี้นะครับผม สิงอ่านข่าวอย่างเดียวนะ หาหน่อย ข่าวคืออะไร อันนี้เขาบอกนะ มีพี่เขาบอกว่าคุณอ่านว่าอะไรแล้วเนี่ย กฤษดา กฤษดา กฤษศรีสุวงศ์ กฤษดา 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 อ๋อ พี่คนนี้นะ พี่เสื้อเหลืองคนนี้ครับ เขาบอกว่าคนแจ้งบั๊กได้รับรางวัล สองพัน pvu นะครับ เซิร์ฟจะเปิดให้ใช้งานอีกประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง <laughs> ใครแจ้งอะเนี่ย ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนหน้านี้เขาประกาศมาอย่างนั้น แล้วก็นับไปอีก หกถึงแปด ชั่วโมง หลังจากพี่คนนี้บอกไปหรือเปล่า อันนี้ค่อยลุ้นกันแล้วกันนะ มาดูข่าวผมก็นี่ฮะ ก็มีคอนคอมคอน confirm มา ถ้าใครเข้า PlantVsUndead ต้องก็ ก็เห็นนะ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไม่มีโลโก้อะไรแล้ว ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นเมนูต่างๆ เพื่อจะเข้าไปดูพืชดูอะไรได้ใช่ไหม แล้วก็มี maintenance อยู่นะครับ แต่คราวนี้ มันทั้ง maintenance ทั้งระบบไม่ไม่มีฟาร์ม maintenance แล้ว <laughs> แก้เมนูแก้แก้แก้ตัวนี้ด้วยนะครับ มีความตั้งใจ dev ของเราเป็นคนเป็น dev ที่ขยันที่สุดในโลกแล้วครับ ของเกม NFT ตอนนี้นะฮะ อย่าลืม อ่ะ อ่านข่าวกันต่อ อ้าว นี่หลุดว่อนเน็ตวานเทขายล็อตใหญ่ชาวสวนโอดยังไม่คืนทุนเลยถ้าไม่ดี อะไรล่ะเนี่ย <laughs> นี่ ยังไง ดูซะก่อน คนหนึ่งกี่ ไอ ดี แล้วเนี่ย <laughs> งานเขานะครับ งานเขาอ่ะ ใครที่กลัวๆว่าสอง ไอ ดี โดนแบนก็ให้ใช้วิธีนี้นะครับ อาจจะใส่ซิมซื้อซิมถูกๆมาใช้แล้วกัน คืนทุนแน่นอน มั้งนะครับ ย้ำก่อนนะมั้งเนี่ยคำว่าคำว่าแน่นอนคือไม่แน่นอนนะครับ คิดว่ามีโอกาสรักกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่รู้คิดกันเอาเองนะครับ ถ้าเขาจะรักเขาก็รักครับ อ่านี่ก็มีการ <laughs> คุณใบคิด อันนี้ก็ข่าวข่าวเรื่อยๆนะ อ่านกันไปแล้วก็กราฟก็ตกลงมาหน่อยนะครับ จากข่าวไม่ดีวันนี้ที่ทน ก็ถ้าใครเป็น เล่น PlantVsUndead ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะก็จะมีข่าวอยู่ตรงนี้บ่อยแล้วก็อันนี้ก็โดนโดนเข้ามาโจมตีทางระบบนะก็ปิดเซิร์ฟแล้วก็แก้ไขกันไปนะครับ แล้วก็ก็มี bug ที่เข้าเข้ามาเล่นไอ้แล้วจนได้ แอล อี เนี่ย เป็นกำไร สองสามแสนแล้วก็มีนะ มาเรื่อยๆนะครับ <laughs> มาเรื่อยๆ อ่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเขานะครับ นี่ฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าใครที่โดนลักหลับไปนะครับผมนอนก่อนตอนตีหนึ่งแล้วไม่ได้เข้ามาดูนะครับเขาก็มีประกาศขึ้น อาร์ หก ขึ้นมานะอย่าลืมนะ อาร์ หก ก็คือ ไอตัวของ quest นะครับก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า ที่เราจะได้แล้วก็รวมกันก็คือ หนึ่งร้อย แอล อี หนึ่งกล่องแล้วก็หนึ่งร้อยเมล็ด ทานตะวันลูกนะอันนี้คือ quest ถ้าเราถึงรดน้ำจนถึงสิบห้าล้านหยดแต่พอ ตอนตีหนึ่งนะครับเขาเปลี่ยนกิจกรรมนิดเออเปลี่ยนเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับนิดหน่อยแล้วก็อาจจะดีสำหรับคนที่ทุนน้อยๆเนาะแต่ก็ไม่ดีสำหรับคนทุนมากๆเอออันนี้ก็แบ่งๆกันแล้วกันนะครับแชร์แชร์กันแล้วก็อีกอย่างก็ช่วยทำให้การเผาเหรียญนี่เยอะขึ้นนะครับจะทำให้เหรียญไม่เฟ้อแล้วกันอ่ะนะครับก็คือเขาทำการเพิ่มนะครับเพิ่มไหมเขาเรียกว่าเพิ่มก็คือ ก่อนคุณจะแลกเหรียญอ่ะจากปกติที่คุณเล่นอยู่ patch สองจุดศูนย์ ก่อนหน้าที่เป็น สองจุดห้า ใช่ไหมหนึ่งร้อย แอล อี แลกได้หนึ่ง pvu ใช่ไหมครับแลกออกไปนะครับได้ตังค์ออกไปใช้นั่นแหละทีนี้พอเป็น patch สองจุดห้า เราก็มีข่าวอยู่นะครับมีข่าวว่าเป็นข่าวที่เขาเขาประกาศมาเลยแหละนะครับไม่ใช่ว่าข่าวโคมลอยนะเขาประกาศว่าต่อไปเราจะต้องให้คุณมีสองต้นไม้ที่เป็น NFT เพื่อที่จะได้แลกเงินตาม rate เดิมคือหนึ่งร้อย แอล อี ได้หนึ่ง pvu ใช่ไหมแล้วก็ถ้าใครมีแค่หนึ่งต้นไม้ NFT ก็จะแลกโดยใช้ rate สามร้อย แอล อี แลกได้หนึ่ง pvu อันนี้คือที่ทุกคนรู้กันอยู่ก่อนที่จะเข้ามาเล่นนะครับผมดังนั้นทุกคนก็กล่าวกันแล้วว่าผมจะต้องมีสองต้นไม้แน่นอนเพื่อจะแลกได้ rate เดิมแล้วก็คุ้มที่สุดอ่านี่คือกล่าวกันแล้วก็มีข่าวว่าจะมีกิจกรรมนี้เจ็ดวันแล้วก็คุณได้แน่นอนแล้วหนึ่งต้นนะครับอ่าผมก็ทำการสะสม แอล อี มาได้ประมาณสักได้ประมาณ สองพัน แอล อี ก็ถ้าครบเจ็ดวันเนี่ยผมได้แน่ต้นไม้หนึ่งต้นแล้วก็ผมก็ฟาร์มอีกสักหน่อยนึงไอ้ต้นนี้ต้นเอ่อต้นไม้ที่เป็น NFT ผมก็จะฟาร์มให้ผมวันละเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้มันจะเร็วขึ้นใช่ไหมถ้าเรามีต้นไม้หนึ่งต้นแล้วอยู่ๆตีหนึ่ง dev ประชุมอะไรของเขาไม่รู้เขาว่างนะอย่างว่าเวท dev เราขยันนะครับเขาประชุมกันแล้วก็มีการที่จะช่วยเหลือผู้เล่นที่กลัวว่าผู้เล่นหน้าใหม่อาจจะไม่เข้ามาอะไรก็ไม่รู้นะเขาก็เลยลดนะครับลดจำนวนต้นไม้ที่ต้นไม้ NFT อ่ะให้เหลือแค่ต้นเดียวก็ได้ต้นเดียวคุณก็สามารถแลกได้เท่า rate ปกติแต่ rate ปกติของเขาเปลี่ยนใหม่เลยคือหนึ่งร้อยห้าสิบ แอล อี แลกได้หนึ่ง pvu ต่อไปนี้ทุกคนจะต้องแลกด้วย rate นี้นะครับผมอ่านี่ก็คือทำให้เราอ๋อพระเจ้านี่ใช่หรือนี่ใช่หรือที่คุณจะทำอย่างเงี้ยใครที่ไม่รู้ระบบของเกมที่จะต้อง burn เหรียญก็จะต้องเศร้าใจแต่ไอไอเราเนี่ยคือเราชิน <laughs> เราชินนะครับ เพราะเขาจะต้องรักษาไอ้ระดับของเหรียญให้มันอยู่ในสภาพที่ไม่เฟ้อเกินไปนะครับอ่ะพอคนเล่นเยอะมันขุดออกมาเยอะ ขุดออกมาเยอะ เทขายเยอะ เหรียญต้องดิ่งเหวแน่นอน อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะทุกคน ทีนี้แต่มีข่าวดีตอนตีหนึ่งนั้นเหมือนกันอีกอย่างคือไอ้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้อ่ะเมื่อกี้เปิดแล้วก็ลืมพูดไม่ถึงผ่านไปไหนล่ะ กลับมาก่อนเพื่อนไอ้เพื่อนหาย <laughs> ต้นนี้นะครับ คุณจะเห็นก่อนหน้านี้ก็ที่คุณจะลดถึงเมื่อคืนนะ ถ้าใครอยู่ถึงตีหนึ่งอ่ะคุณได้ตั้งสามสิบแปดล้านน้ำแล้วนะเออนะครับก่อนตีหนึ่งอ่ะเราลดกันได้สามสิบเอ็ดล้านน้ำแล้วก็พอเปิดมากลุ่มหนึ่งปุ๊บขึ้นมาตรงนี้ครับปื๊ดขึ้นมาเป็น อาร์ หก ขึ้นมาครับเขาบอกว่าถ้าได้ อาร์ หก คูณจะได้เมล็ดต้นนี้ได้ถึงเพิ่มอีกสี่เมล็ดโอ้ยแจกกันขนาดนี้เราก็เลยรอจนเป็นไลฟ์ประวัติศาสตร์เราห้าชั่วโมง <laughs> ไลฟ์กันได้ยังไงห้าชั่วโมงนี่ฮะพี่แชมป์ก็ตอบกันจนคอแห้งเลยนี่ฮะอืมคุยกับพี่แชมป์นะครับผมอ่านี่ฮะห้าชั่วโมงครึ่งนะครับผมเราไลฟ์กันเมื่อคืนนะห้าชั่วโมงครึ่ง <laughs> ก็จากไอเหตุการณ์นี้แหละเราไลฟ์กันประมาณตอนนั้นนะก็คือประมาณห้าทุ่มนะครับไลฟ์กันแล้วก็จนได้ข่าวนี้มามีสมาชิกมารายงานตลอดอัปเดตตลอดตอนนี้สี่สิบเจ็ดล้านน้ำแล้วสี่สิบแปดล้านน้ำแล้วคือเขาบอกว่าถ้าได้ครบห้าสิบล้านน้ำคุณจะได้เพิ่มอีกสี่เมล็ดทานตะวันลูกอืมเพราะนั้นลุ้นกันเลยครับลุ้นกันจนพอได้ยินรอบผมก็ตอนตีห้าพอดีนะครับรอบผมเนี่ยเข้ามาตอนตีห้าปุ๊บลุ้นกันนะลุ้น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 จนเป็นอันนี้เลยอ่ะมาเปิดอันนี้เหตุการณ์นี้หน่อยนึงนี่เลยครับ นี่ นี่ฮะอ่าเนี่ยมันขึ้นแบบนี้ครับขึ้นมาเป็น อาร์ หก อย่างนี้นะแล้วก็ตอนนั้นสี่สิบเก้าล้านน้ำโดนลุ้นกันเหลือเกินครับเราลุ้นกันตอนนั้นนะ นี่ฮะ ลุ้นกันสนุกจนสรุปตอนปุ๊บพอผม refresh กลับมาก็มาเป็นห้าล้านน้ำเราก็โหหิ้วกันเลยครับผมอ่าเดี๋ยวกดข้ามไปเลยนะนี่หลังจากนี้แหละ
ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากระเป๋าเราเหมือน account หลักเนาะ
อ่านี่พี่แชมป์ก็
เหมือน Steam อะครับเหมือนเหมือนเราเล่นเกม Steam อะครับมันมันโดนแบนมันเป็นแบนแค่เกมเดียวนะ
ติด พี่แชมป์ก็พูดอยู่ตลอดนะครับพี่แชมป์เนี่ยคอแห้งเลยพูดกันห้าห้าชั่วโมงครึ่ง
มันไม่ได้โดนแบนทั้งทั้งทั้ง
พูดอยู่คนเดียวผมนั่งฟัง
ทั้งทั้งหมด
<laughs>
นับถอยหลังนับถอยหลังกันเนี่ยตอนนี้
คล้ายๆพี่แชมป์เขารู้หลายเกมนะครับเขาคล้ายๆรู้รายละเอียดเยอะหน่อยผมก็ให้
เก้าจุดสี่เก้าจุดหกเจ็ดแปดแล้วอุ้ย กลุ่มหนึ่งตุลตายของจริงว่ะจังว่า
ให้ความสามารถเขาด้านนั้นเพราะพี่แชมป์เก่งนะพี่แชมป์เก่งมากนะบอกเลย
สี่สิบเก้าจุดเก้าหรอจริงเหรอ
ใครอยากจะเชิญเป็นแขกรับเชิญรายการต่างๆเชิญได้นะครับพี่แชมป์เนี่ย
จุดพลุจุดพลุ แต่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 แต
นี่เรามาแต่แต่กันหน่อย
่
อ้าวของผมไม่มีของมามา
นี่ refresh refresh จะมาหรือเปล่า
ขอบันทึกบันทึกบันทึกไว้ด้วย
เจ็ดคือ
จะมาหรือเปล่ามาแล้ว
มาแล้วครับผมมาแล้วครับโหลดไม่
มาแล้ว
กลุ่มหนึ่งไม่
เข้าครับไม่ขึ้นแล้วครับ
มา แล้
โหลดไม่เข้าครับหมุนครับล่าสุดครับ
มาแล้วห้าล้านกดเคลม
วนี
จู
่เป็นไงครับเป็นไงครับนี่ฮะวันนั้นใครโดนลักหลับไปบ้างตื่นมาเจ็ดโมงอะไรเขามีอะไรกันเหรอเขามีอะไรกันเหรอเออตื่นเช้ามาเอาทำไมมี อาร์ หก ขึ้นมาเออนะครับก็เลยงงทีนี้พอตื่นเช้าใครผมตื่นมาสาย <laughs> ตื่นมาสายก็เข้าไม่ได้สักรอบหนึ่งเลยจนได้ยินข่าวนะครับผมว่าโดนแฮ็ก <laughs> ไม่ได้เห็นต้นไม้ตัวเองเลย น่าจะแดงเป็นเถือกกันตอนนี้ครับ ก็นะสรุปเหตุการณ์เมื่อวันนี้ที่เกิดอะไรกันขึ้นนะครับผมจริงๆเกิดเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ตอนตีหนึ่ง เลยทีเดียว ก็วนมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้คลี่คลายบางคนก็ยังไม่ได้เข้ามาเห็นต้นไม้ตัวเองเลยนะ กากอไปกี่ต้นแล้วไม่รู้ แล้วเขาก็บอกก่อนที่จะปิดเซิร์ฟกันก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าตั้งแต่ สองจุดห้า ถ้าเขาปิดเซิร์ฟเขาจะได้ แอล อี เรามานะครับ ให้ แอล อี เรามา อันนี้ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะครับ เขาอาจจะให้เราดมกาวเล่นๆก็ได้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือข่าวเกี่ยวกับที่มีเหตุการณ์วันนั้นหรือวันนี้ทำให้เราไม่สามารถเข้าไปหาต้นไม้ที่รักของเราได้นะครับผม ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีความปลอดภัยนะครับ ไม่รู้จะพูดไงก็เติมตังค์แล้วก็ลดใส่ไปเต็มสวนแล้วนี่นะ ตอนนี้ก็ปิดเซิร์ฟกันไปนะครับผม อ่ะ อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ขอให้พวกเราเนี่ยศึกษาก่อนที่จะลงทุนทุกอย่างนะครับผม อย่าลืมว่าคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยเขาคืนทุนกันเหมือนกับทุกคนแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็เล่นกันแบบไม่ได้ว่าจะเอาทุนตัวเองมาเล่นนะ ส่วนใครที่เล่นมาหลังๆเนี่ยระวังด้วยนะครับ เนี่ยปิดไปแบบเนี้ยคุณจะทำอะไรได้ล่ะเห็นไหม อย่าลืมนะครับ กระจายความเสี่ยงเล่นเกม NFT นะ มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้คือมันเป็นกลยุทธ์ของ dev หลายๆช่องหลายๆเว็บที่เขาทำกันนะครับผม ถ้าเขาเปิดให้คุณขุดเหรียญกันโดย Infinity นี่รับรองแป๊บๆเหรียญร่วงกระจายนะครับ ขุดขุดแล้วมันไม่มีการเอามาใช้งานอื่นนะครับ ดังนั้นเขาก็ต้องหาวิธีการเอามาใช้ เอามาใช้งานอย่างอื่น หรือเอามาหาวิธีการที่จะเอามาให้เหรียญคุณที่จะ burn ให้อย่าให้คุณเอามาขายในระบบให้มากที่สุด เออ ถ้าคุณเอามาขายนี่มันก็ยิ่งขายกันเยอะๆ มันจะตก มันเสียหมดมูลค่านะครับ ทุกอย่าง ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะครับผม แล้วก็หาเกมอื่นๆเล่นกันพลางๆช่วงนี้นะ <laughs> โอเค สวัสดีครับผม อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ